การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ริมน้ำใกล้พระนครยังมีหญิงชราผู้หนึ่งชื่อว่า แม่นางปลื้ม อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ เพียงลำพังไม่มีลูกไม่มีหลานแต่หัวใจกลับเปี่ยม ด้วยความเมตตาชาวบ้านเรียกนางว่า แม่ปลื้ม เพราะเป็นคนน่ารักใจดียิ้มแย้ม ปลื้มสมชื่อ คืนหนึ่งฟ้าฝนโหมกระหน่ำลมพัดกระหน่ำหลังคาดังสนั่น แต่แม่ปลื้มก็นั่งอยู่ในกระท่อมเงียบๆจุดตะเกียงไสวเพราะเป็นวันพระ หญิงชรายึดมั่นในศีลธรรมไม่แตะต้องสิ่งมึนเมาแม้แต่น้อย ทันใดนั้นเสียงเรือกระทบฝั่ง ชายหนุ่มผู้หนึ่งเสื้อผ้าเปียกเดินขึ้นฝั่งด้วยท่วงท่าทหารเต็มยศเสียงดังกึกก้องเหมือนสายฟ้าฟาด ข้าหนาวข้าเปียกอยากดื่มน้ำจันทร์ให้ร่างกายอบอุ่น แม่ปลื้มถึงกับสะดุ้งโหยง ไม่ใช่แค่เสียงดังแต่นี่มันวันพระ แม่ปลื้มรีบยกมือห้ามพร้อมเตือนเบาๆด้วยความห่วงใย
ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าเสียงดังนักเลยเวลานี้ค่ำมากแล้วเดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินท่านทรงได้ยินเข้าจะพากันซวยทั้งบ้าน
แต่ชายหนุ่มกลับตอบด้วยเสียงกร้าวกว่าเดิม ข้าสมเด็จพระนเรศวร ข้าจะไม่ให้เรื่องนี้แพร่งพรายหรอก แม่ปลื้มถึงกับตาโตเผลออุทาน โอยตายแล้ว แต่พอรู้ว่าท่านไม่ใช่คนร้ายกลับเป็นถึงพระมหากษัตริย์ก็จำต้องยอมเปิดขวดน้ำจันทร์ถวายให้เสวย คืนนั้นสมเด็จพระนเรศวรประทับค้างคืนในกระท่อมของแม่ปลื้มได้ทั้งความอบอุ่น ทั้งคำเตือนจากหญิงชราผู้มีใจเมตตา รุ่งเช้าทรงกลับวังเงียบๆโดยไม่เอ่ยอะไรสักคำแต่ไม่กี่วันให้หลัง ขบวนเรือหลวงก็พายมารับแม่ปลื้มไปยังวังหลวง ท่ามกลางความตะลึงของชาวบ้านทั้งคลอง แม่ปลื้มได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเพราะเป็นผู้มีพระคุณต่อพระองค์ต่อมาเมื่อแม่ปลื้มสิ้นชีวิต สมเด็จพระนเรศวรจึงรับสั่งให้จัดงานศพอย่างสมเกียรติพร้อมสร้างวัดขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่หญิงชราผู้มีน้ำใจทรงตั้งชื่อว่าวัดแม่นางปลื้ม วัดแห่งนี้มีพระประธานคือหลวงพ่อขาว งดงามสงบร่มเย็นเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านตราบจนทุกวันนี้